ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ถ้าใครไปฟังนะครับ ท่านนายกทักษิณพูดเรื่องของ Entertainment Complex เนี่ยครับ ผมว่าเป็นเรื่องวิสัยทัศน์หรือว่าวิชั่น หรือวิธีคิดของท่านเนี่ยสุดยอดมากนะครับ ถ้าใครไปฟังแล้วนะครับ นะครับ ล่าสุดที่ท่านปาฐกถานะครับ ที่อาคารเนชั่นนะครับ นะครับ ดินเนอร์ประเทศไทยนะครับ ไปฟังแล้ว โอ้โห นะครับ ใครพลาดแล้วไปลองดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ น่าสนใจมากนะครับสำหรับวิสัยทัศน์และก็ท่านฉายภาพประเทศไทยออกมาเป็นชุดชุดชุดผมถือว่า โอ้โห ท่านโอ้โห สมองเพชรจริงๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ดูผมแนะนำไปดูได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นภาพย้อนหลัง สิบเจ็ด ปีนะครับสำหรับท่านไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะครับ พูดและก็ฉายภาพประเทศไทยออกมา เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ คิดนอกกรอบวิธีการคิด การแสดงความคิดเห็นนะครับ มีการแสดงความคิดเห็น การมองประเทศไทย และก็มองในมุมมองของโลกนะครับ แล้วก็เรื่องหนึ่งที่ผมจับประเด็นได้ที่จะมาเล่ากันก็คือเรื่องของ Entertainment Complex นะครับ Entertainment Complex เนี่ยนั่นก็คือเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจที่บันเทิงครบวงจรนะครับ จริงๆอ่ะทุกวันนี้คืออย่างที่ท่านบอกมันก็ตรงประเด็นทุกอย่างเป๊ะๆนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจใต้ดินนะครับ ทุกวันนี้บ้านเราเศรษฐกิจใต้ดิน ตอนนี้ถ้าพูดถึงเศรษฐกิจใต้ดินก็คือมีสัดส่วนนะครับของเศรษฐกิจก็คือประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ประเด็นคือถ้าเราเอาเศรษฐกิจจากใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินนะครับ เราก็จะรัฐก็จะมีการเก็บภาษีเพิ่มได้นะครับทำให้ประเทศไทยมี จี ดี พี เพิ่มขึ้นนะครับทำให้รัฐสามารถเอาเงินส่วนนั้นนะครับ ไปบริหารประเทศนะครับ ไปพัฒนาประเทศได้อีกเยอะเลยนะครับ ทีนี้ท่านก็มองว่าเศรษฐกิจใต้ดินนะครับ หรือว่า underground economy ตัวเนี้ยนะครับ เป็นเรื่องที่น่าศึกษาและก็น่าสนใจมาก ก็คือมุมที่ท่านนำมาเสนอเนี่ยครับ ผมว่าน่าจะมีเอกชนหลาย ๆ เจ้านะครับ ที่น่าจะลงทุนในประเทศไทยนะครับ ท่านบอกว่าถ้า ให้มันเท่ให้มัน ว้าวขึ้นมาเนี่ยครับ มันต้องมีเงินลงทุนประมาณ หนึ่งแสนล้านนะครับ ถ้ากรุงเทพเนี่ย กรุงเทพมันต้องมี หนึ่งแสนล้านเป็นขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าต่างจังหวัดนี่ประมาณสัก ห้าหมื่น ล้านก็น่าจะได้อยู่นะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือถามว่า Entertainment Complex คืออะไร ท่านอาจจะถามมานะครับ ก็ก็มีเป็นธุรกิจ บันเทิงครบวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนสนุกของเด็กๆนะครับ แล้วก็มี ลานฮอลล์นะครับสำหรับการเปิดรับการแสดงคอนเสิร์ตดีๆ จากนักร้องต่างประเทศ หรือว่านักร้องซุปเปอร์สตาร์ในเมืองไทย นะครับ แล้วก็เป็นการสร้างสนามกีฬาใหญ่ๆนะครับ แล้วก็สำหรับพื้นที่คาสิโนเนี่ยครับ ท่านบอกว่ามีพื้นที่น่าจะไม่เกินประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ของพื้นที่ทั้งหมดก็เหมือนกับต่างประเทศนะครับ เป็นการฉายภาพที่โอ้โหมองเห็นภาพแล้วโอ้โหน่าสนใจมาก แล้วก็ทำให้เรามองนึกภาพไปว่าเออต่อไปถ้ามันมีเราสามารถเอาขึ้นมาบนดินได้เนี่ยเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ แล้วก็วิธีการที่ท่านนำเสนอเนี่ยโอ้โหผมยกนิ้วให้เลยว่าท่านโอ้โหสุดยอดของสุดยอดแล้วนะครับเสียดายมุม